ย่ำให้ย่ำหน้า มือนั่นก็เป็นมือดับมือดับพระเจ้าว่าพากันเฮ็ดเวียกให้งัวควายพักผ่อนว่าซั่นต่อไป พ่อเฒ่ากับลูกเขยก็โอ้ยว่างคือกันนั่นแหล้วเมื่อนั้นก็เลย ผู้หน้าข้างกันก็เจ้าก็พากันโลกกล้าไว้ถ้าดำมืออื่น พ่อเฒ่ากับลูกเขยวานเอาตัวมันก็เลยมีเวลาว่างหลาย ทิด มึงได้ร้อยกาแฟกูไปบ่กาแฟอีหยังอีกหืมภาษากาแฟซองละห้าบาทหนึ่งผู้ใดที่เอาไปหยังเนาะห้าบาทห้ามันจังใดกูบ่กินดอกข้อห้าบาทโอ้ยจักสิเอาไปหยังเนาะภาษากาแฟซื่อๆโอ้ยมันเป็นกาแฟธรรมดานี่ล่ะโอ้ยกวนไรพอให้นอนจักบาทแน่เถอะเอ้ยมาตัวใดลักเอาเนาะคันดีตู้ลูกเอ้ยหลายกะย่านมันเครียดย่านมันบ่ไปกับบ้านคันแท้ทิด เอ้ย จักหน่อยไปป้านคันแท้ซอยพอแน่เด้อพุ่นใกล้สิเลี้ยวแล้วล่ะมึงสิฆ่าจะนอนเว้นเอ็ดเลดอยู่นี่บ่ บ่ได้เวียกได้งานแล้วมึงนี่เนาะลูกเคยก็นอนนะหูทวนลมเซ้ยแล้วบาดนี่อืมเฮ้ยยามกลางคืนก็จักไปไส เวียกงานบ่ม่มกูจักเที่ยว่ากลางคืนไปเฮ็ดงานก็บ่เห็นได้เงินปานนั้นละว่าเป็นหมอลำเอ้ยไอ้จมไหลเถ่าพ่อเอ้ย พ่อเฒ่าก็จมไปแล้วบานว่าสิบ่จมก็เลยเล็กน้อยให้ยี่สิบบาทก็ดีใจว่าซั่นโอ้ยยี่สิบบาทก็เงินแต่เนาะพ่อเอ้ย คนเฮ็ดงานกลางค่ำกลางคืนเนาะก็มาหานอนกลางเว้นซั่นตัว กลางคืนมาแล้วว่าไปหางานล่ำกลางคืนผู้อื่นเขาได้ทิปมือละพันสองพันเจ้าของได้ตั้งเหรียญสิบโอ้ยเบิ่นน่ะนะเบิ่งแต่มวยจะกลางคืนบ่เห็นมีประโยชน์อีหยังโอ้มือกล้าว่ากูทิดเอ้ย สิหาพ่อเฒ่าไม่อยู่ดอกโอ้ เสิร์ชมึงไปหาโลดถ้าเราไป ให้มันได้คือกูเนี่ยเอาบาดดิมึงขี่มาตายแปดตัวมึงก็บ่ได้พ่อเฒ่ารอคือกูไปโลด ว่าแต่ผู้อื่นไปหาหลอกหาล่ำบัดเจ้าของอ่ะเบิ่งแต่มวยมันมีประโยชน์ปะเนาปาดมึงก็ว่าปานนี่บ่ เจ้าของเจ้าของคือเซียวเถอะวะแม่งมึงเว้าเข้าไปบักทีนี่พ่อเฒ่ามึงได้นี่อ้าวก็ว่าได้ว่าเว้ากับเซียวได้ล่ะเสียอารมณ์ไว้เว้ากับมึงกาแฟเซิงกูเสียกูเฮงอารมณ์บ่ดีเด้อ เอ้ยบักห่านี่ โอ้ยอย่ากวนอย่ากวนอย่ากวนนอนจักบาทก่อนนะพ่อกาแฟกูเสียกูก็ว่ามึงนี่ละลักเดียวนี่หาบ้านคันแท้กูดอก พ่อเฒ่าก็อารมณ์เสียได้จักหน่อยเจ้าเด้อ คันสีดามันหลายกะย่านมันบ่ไปป้านคันแท้ซอยน่ะนะ มาเด้อป้านคันแท้ทั้งลูกเขยกับว่าลูกเขยบาทดิเฮ้ยบ่ได้พี่จังได๋สิล่ำที่ฟ้อนอย่างเดียวเฮ้ย ว่ามันสินอนก็บ่นอนบาทดิ แต่งสูตรหมอลำบ่มีสูตรหมอลำก็หาน้ำหมู่นั่นล่ะเสียกงัวเสียกล้วยดอกคาไว้ซะละ อันถ้าพอ มาทาแล้วได้ครับจักน้อยลูกตามไปดอกจักน้อยลูกก็ไปพ่อเฒ่ากับป้านกันแท้ไปแล้วบาดดิอืม ห่วยมันก็น่านว่าตายมันแท้ละบักเกียดนี่มันสิบ่มาซอยกูอีหลีบ่ว่าเพิ่นว่ากูคือด่าบ่จบมันคือสิบ่นำมาเนาะบาดนี่พะนะ <laughs> ข้าวนึงลูกเคยกับก้องก้อยก้องก้อยมาแล้วบาดยางเคียมว่ามีหยังโลดบาดนี่โอ้มาละตีพระเอกไงบาดนี่
เฮ้ยนั่นแล้วดิงจีละดินจีดินจริงดิงจีกะลินจีดิงจริงดิงลิงลิงลิงจริงดิงลิงลิงดินจริงจริงดินจริงดินจริงดินจริง
เฮ้ยบักงามึงเอ้ยได้ลูกเคยพี่บ้าข้างนอกกูนี่
โอ้ยฟ้อนก็บ่ได้เต้นสเต็ปดักพ่อเอ้ยเวทีมันจอม
<laughs>
จีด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 ีจีว้าย
เวทีทำนั้นมันก็ไปเซิร์ชนะบักฮามึงเอ้ย
เฮ้ยเสียว่าเสียส่งพระเอกเบิดแต่พ่อ เอ้ยคือบ่พ่อ
มักจกเดี๋ยวบาดมึงสิเอามือจกเอาบ่
ห้วยนี่ดิ
โอ้ หามเอ้ยกูก็ลืมข้าว
มามามาเฮ็ดเฝ้าป้านเฝ้าหยังซอยกันให้มันแล้วมันทั่วมันสิค่ำก่อนนี่โอ้ยแต่แล่นห้ากันแล้วตาสาคันแท้ซื่อ
ป้านกันแต่น้ำกันแล้วบาดนี่จบให้กันเถียงกันคักๆแล้ว
มึงสิมาหยังทั้งที่ที่ที่มึงก็ไป ไปป้านทั้งคนอย่างมันเคียงกูโอ้ย โอ้ย จะเป็นยากเนาะป้านใช้กระเดยเพิ่น เอาใส่ละพ่อทั้งคุณมาป้านบ่เออป้านนี่ให้มันแล้วก่อนบักคามึง เอาสนะโอ้ยเออโอ้ยจะไม่ยากเนาะนั่นเห็นว่ามือเปลี่ยนละบาดนี้โอ้ยฟ้อนบ่งามทำบาดนี้โอ้ย
โอ้ยบักทับอ่างไงเอ้ยเขาติดมือมึงแน่แม่
ป้านป้านป้านพ่ออย่าเว้าอย่าเว้ามันนานแล้วโอ้ยสาป้านคะแนนคือคอยเฮ็ดคอยเต้ามีแห้งไปก็ได้ดอกโอ้ย เออห่วย ยังละพ่อบาดนี้
กูเสียอารมณ์กูเว้ยกาแฟกูเสียกูบ่มีอารมณ์แล้วล่ะว่าเฒ่าเพิ่นห่วงกาแฟมึงมานั่งนี่กันอาทิตย์พุ่นน่ะ
เอ้าไม่ยังอีกบาดนี่
มึงมานี่นั่งนี่กูเว้ากูจะค้ำกันน่ะนี่
ไม่ยังพ่อไม่ยังฮะ
กูฆ่าใจกูวะพ่อนะพ่อเฒ่า มานั่งนี่
ยังอีก
นั่งใกล้ๆกูนี่กูที่ถามมึงมึงลักกาแฟกูไปแม่นบ่พ่อนะพ่อเฒ่าว่าย
อมรับมา บ่เอาเรื่องดอกกันยอมรับน่ะโอ้ย
อยู่ผู้เดียวมันบ่เสียจักเทียมึงมาน่ะมันเสียเลยทันทีอยู่เดียวนี่ว่าจังได
เอ้ยจะบ่ยอมเดียวลูกบ่ได้เอาเนาะพ่อ
มึงบ่เอาไผสิเอามีสองคนทำนี่หนึ่งไผสิเอา
ทางลูกเคยปฏิเสธอย่างเดียวบาดนี่
มึงละหมดมันก็ลักบ่เป็นที่นี่ อัน
กูว่ามึงก็คักนี่ล่ะโอ้ยลูกบ่ได้เอา ให้ลูกเอาบ่ให้ฟ้าผ่าหัวโลด
เออนั่น บาดนี่ ไหว ตายนั่งก็เป็นบาดมันบ่ตายบ่ทิศ เฮ้ย เอา เฮ้ย บักทิศ เออบาดนี่คักบ่มึงบาดนี่เหล้าขาวก็บ่มีเป่าบาดนี่เอาน้ำให้หน้าได้สาดใส่น่ะ เฮ้ยเอาลูกเราบานคือที่บ่เป็นหยังดอกเตี้ย เอามันคือแหง่คือควายน้อยแถวบาดนี่
เอา เอาพ่อท่านพ่อบ่เอาเสร็จแล้วโอ้ยพ่อเดี๋ยวพ่อ
อื้ออื้อ